คำเตือน คลิปนี้มีคำหยาบที่ใช้เพื่อความบันเทิงเท่านั้น น้องๆ เพื่อนๆ ที่เข้ามารับชม โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม และไม่นำไปพูดกับเพื่อนๆ หรือผู้ใหญ่นะคะ
คาวบอยจะตายแล้วแกไปปิดไปไปปั่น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 
เอาไปแดก
โอนมานทำลี ยังไงอะ อุ๊ย จี ดับเบิลยู ตัวจริงหรือเปล่าคะทำไมจู่ๆรู้สึกเหมือนว่าพี่โดนลดแรงหรือเปล่า
เมื่อไหร่พวกเธอ แรงมากพี่แรงอะไรคะ
เอา เอา ไอ ดี ฮันแต่มากด search เล่นๆงี้ปะ
โอ้ยห้องวีอยู่บ้านเกอิชาหน้าประตูนะคะ
ชัด เกิดหน้าประตูเหมือนกันมีสองเครื่อง คนละเครื่อง
อย่าไล่อีเก๋ก็พออย่าไล่อีเก๋ก็พออย่าให้อีเก๋ได้นั่งห้องวีก็พอ
ตัวอะไรน่ะคาวบอยโดน
และ เออเลิศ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 ใครจะโดนก็โดนแต่ห้ามเป็นกู
อืม แล้วดูแต่ละตัวไล่ยาก <laughs> ไล่ยากทุกองค์ พี่เลือกเลยว่าใครจะรอดใครจะไป
ใครจะอยู่ใครจะไปเลือกเลย
ยังไม่โดนสักแผลเลยอะเนี่ย ปล่อยปะเนี่ย
ไม่น่านะแกคาวบอยมันก็ฮุกติวติวติวจะตายอันเด
อ๋อ อันเดด
โอ้แฟงใกล้จะตาย
เสียใจด้วยเธอไปลายต่อไป
มาละจะเอาปะล่ะ
เอ๊ะ รู้สึกแปลกๆ
จะเอาปะล่ะ
อุ๊ย
ฉันว่ามันไม่ได้จะเอาฉันมันจะเอาพวกเธอ
อ้าย มันเห็นฉัน
พวกกระเทยรวยคุยสีม่วงระวังนะเดี๋ยวฉันจะโทรไปอุ้ยไม่ได้ไม่ได้ไม่คุ้มไม่คุ้มอย่าอย่าเข้าวับมา
ไม่ได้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  โอ้ฉันโดนละหนึ่ง
อยากโทรหาอยากโทรหาคาวบอยมันจะรับฉันปะ
แต่คาวบอยไม่อยู่ไม่ไม่ติดกำแพงเธอคาวบอยไม่ติดกำแพง
โอ้ยคาวบอยหน้าโง่อ้าวไม่โง่คาวบอยฉลาดแต่ว่าผีอยู่กับคาวบอยไหม
แต่ผีไม่ฉลาดผีโดนฉันหลอกตกลงไปแล้ว
โอ้ยไอชิบหายโอ้ย
อ้าวฉันอยู่ชั้นสองเธอ
คาวบอยเด็กเหี้ยอ้ายชิบหายกันหมดแล้ว
เธอฉันอยู่ชั้นสองคาวบอยมันจุกอยู่คาวบอยมันจุกอยู่
คาวบอยกำลังจะตาย
ตายแล้วรอบนี้ให้มันลุกเองนะ
โอ้ย ชิบหายกันหมดแล้วแก
ปั่นอยู่มันขึ้นบอกฉันนะ โอเคมันขึ้น
มันขึ้นมาขึ้นเอ้า
โอ้ยลุกเองไปรับโทรได้นะเธอ
คาวบอยลุกแล้ว
โทรหาฉัน
ฉันโทรหาคาวบอยไปแล้วนะซี
ไล่เธอหรือไล่คาวบอย
เอาไงล่ะเอาไงล่ะจะเอาใครมึงพูด
เธอมันมา เอาเธอ
โอ้
ตบปื้อเออฉันว่าเราควรไปหาอีกคน
อ้าวสวัสดี
เพราะมันอุ้มไม่ได้ป่ะเออแล้วเขาจะมาฮิวเราไหมอ้าวแล้วทำไมเขาไม่กด skill เขาเล่นเป็นปะนี่มิ้นเออ
หายแล้ว
ก็จะมาฮิวคุณน้อย
โอ้ ผีตีคาวบอยตายห่าแน่คาวบอยจะตายแล้วแกไปปิดไปไปปั่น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 
อืม ฉันสาบไปแล้วทีนึง มันมาเอาฉันแทนแค่เครื่องเจ็ดสิบ
แกมีประตูตรงนี้ที่ให้ผีเข้ามาโดนสตันไม้ได้
แล้วก็หน้าด้านด้วยเนาะ
ตอกแตก
เอออ้อมันตีไม้แตก รอบนี้ไม่น่าไม้รอบนี้น่าจะหลัง อืม
ฮิวกู
ไม้แตก คาวบอย เอาเลย เลิศเดี๋ยวกับตัวใครตัวมันนะครับพี่
แกเข้าประตูวาร์ปมาเข้าประตูวาร์ปมาจะทำประตูวาร์ปให้
เออ เรียบร้อย ประสบการณ์เสี่ยงตายมาก ยื้อเครื่องกับคาวบอยอยู่สองคน ก็ไม่ค่อยโกรธเท่าไหร่นะคะแต่ว่าปากกลับ
เถอะ เทมาทำไมเอ่ย คนเขาทำมาหากินกันหมดประเทศแล้ว
ฉันว่าตัวจริงว่ะแก จุ๊บเก่งอยู่นะ
ฉันเป็นองค์เทพสามตามาโดนชัยพูดแล้วอยู่ดูครูพนอเลยอะ
ครูคานอ
ฉันดูจบไปแล้ว แกได้ดูไหมที่เป็นพนอเวอร์เด็กอะ
ยังไม่ได้ดูเลย สถานีหนึ่งจ้า
สนุกมากอันนี้ ผีน่าจะหลังบ้านปะ
อืมไม่หลัง
อุ้ยนกอีกา
แรงมาก
อีกาอีกา
มาไล่เด้งเด้งมาไล่คนเด้งปึ้
มีใครจะมา
ง โดนบิงตบเลยอ่ะ
หลัก
มาแน่
สมารีเฟสจะไปแกสมารีเฟสจะไป
มันไม่ตีประตูแบบนี้ก็ไปค่ะผู้ชาย
เข้ามาเร็วเข้ามาเร็วดิฉันจะปั่นให้เสร็จแล้วดิฉันพร้อมที่จะต้อนรับทุกคนแล้ว
ไปเดินฉันเดินแยกกับผู้ชายเสียใจด้วย
ค่ะ
แกเขานั่งรถไฟ เขาไม่ขึ้นรูแต่เขานั่งรถไฟ
ผู้ชายเราก็คิดอะไรอยู่
มาหันมาตบฉันทีนึงด้วยอ่ะ
มานี่มานี่
ผีปอบ มันหลง
มานี่อีสไมลี่เฟส
มันหลง มันหลงแล้วมันหลงแล้วผีหลงแล้ว ผีหลงแล้ว
โอ้ยอีผู้ชายมานี่เนี่ยประตูเนี่ยเข้ามาซีมีประตูอยู่เนี่ยอีมิงเออ
เออกดใจ เอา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 จะไหนเออ
โอ้ย อีห่ามานี่ กว่ามึงจะรู้เรื่อง
แม่จะพึ่งสาบมันอย่าพึ่งวีน
คือแกเห็นแกเห็นประตูใช่ไหมใช่มันก็แล่ๆอยู่นะ
พี่อย่าพึ่งวีนอุ้ย อืมปะปะ
โอ้ยแล้วจะมามาร์กูทำไมเนี่ยอีดอก
จบ อ้าวแล้วก็มาตรงนี้กันหมดเลยเหรอแก
ต่างคนต่างอยู่เถอะค่ะ โอ้ยอย่ามายุ่งกับกูแล้วจะมาแทงกูทำไมนู่นมึงไปซ้ำตัวเดิมมึงนู่นมี Smiley Face ปั่นอีกเครื่องปะ
ฉันไม่รู้ว่าชีปั่นหรือชีชน
ที่จะทำอะไรอ่ะ
ชีชน
ชนโอ้ยแล้ว Smiley Face โดนมาอีกแล้ว
อ้าวอ้าวอ้าวทำไมรีเฟซเด้งโชว์ผี
เผื่อเด้งรับค่ะ Smiley Face บอกว่าเผื่อเด้งรับค่ะ
แอบคิดอะไรกับหมออีกาหรือเปล่าครับพี่อู้แทงเก้าอี้ไปหนึ่งดอก
คือเราควร มานี่มาทางนี้พี่เห็นประตูวาร์ปใหญ่ไหมคะ
อืมเข้าวับใหญ่เหอะ
เราจะมีประตูวาร์ปใหญ่ไว้ทำไมอ่ะกูท้อว่ะฉันมาจังเลย
แกปั่นปั่นไปฉันชับมันเองล้มจะได้ไม่เป็นไร เรามีเดอะสตันอยู่
วาร์ป
เดอะสตัน
ทันไหมแก
อืม
เลิศ
นี่แหละ เอาแบบเรื่อยๆเอาละกัน เพราะว่าเครื่องยังอีกยาวไกล
เอาไปแดก
ทนมานทำลี
เลิศค่ะอีฉันกำลังเร่งให้นะคะทุกคน
โอ๊ยมันตีแอบฉัน
ช่วยกันทำมาหากินนะคะ
คือบล็อกตูดเพื่อนทำลีพวกจาเทย อ่า จังหวะนี้แหละ
เอาแล้วทำไมชีอุ้ม Smiley Face เออเลิศ
เออ นี่ไง
เออ
นี่ไง
อย่าง
อ่ะ เข้ารูไปลูกเออเลิศ <laughs> เข้ารูกันหมด
แล้วอีสืบสวน ทุกคนอื่นดูแหละ
<laughs> ทุกคนเข้ารูกันไปหมดยกเว้นฉัน มันจะวาร์ปไปอ่ะมันจะวาร์ปไป
เดี๋ยวแกยืมมันไว้ก่อนละกัน จะว่ามาเครื่องเหรอ
หยุดไม่มันวาร์ปไปหาแก๊งสองตัวฉันสาบมันไม่ทันน่ะตุยหนึ่งองค์จุดทันปะทันอยู่แกจุดเลยถ้าฉันสาบทันเมื่อกี้นะไม่ตุยหรอกสองหน่อเสียดาย
เราออกสองคนดีกว่าแก
ไม่นะแล้วออกสองคนอีกแล้วเหรอ
เราเป็นคนสวย
อืม อีกแล้วทำไมเสียงมันเนอ
ก็เป็นคนสวยอะจะเป็นคนสวย คือกูงงอี
แล้วฉันก็ประตูบ้านเล็ก
โอ้ยขาวดำ
มันเอาขาวดำมาแก้เลยอะคนนี้น่าจะเป็นเจ๊แบมในอีกจักรวาลหนึ่งนะคะเขาก็เลยโดนไล่
ไม่รู้ก้าต้องโดนไล่คนแรกคนขุดเธอไปก่อนนะ you go first
อุ้ยเก่ามากต้องมีคำว่าขอบคุณไหมโคตรยื้ออะจังหวะเนี้ยทั้งผีทั้งคนอะยื้อฉันบล็อกตูดมันต่อเอง
เธอวิ่งชาร์จมันเลย
หรือเปล่า เพื่อน แผ่นไม้
โอเค
อยู่ตรงแผ่นไม้ตรงแผ่นไม้ฮัลโหลเวิลด์
ไม้ไหนคะคนละไม้เดียวกันเวอร์
อยู่ในแผ่นไม้กี่โมงก็มันบินไปแล้วมันบินมาหาฉันนี่แหละ
ตายห่า ที่มองเครื่องหรือเปล่า ที่จะไปเอาสุสานหรอ
โอ๊ย อ้ายฉันสาบโง่ช่วยด้วย
รับสายกู โอเค เดี๋ยวจะมีคนจะมา
โอ๊ยมันกดอะไรไม่ได้เลยไม่ทันแน่
นี่พี่อยู่ให้
แกไปไปรูเข้ารูอ้าวแล้วผู้ชายไม่เข้ารู
โอ้ เอาแล้วมันจับอีนั่นเลยเอาแล้วมันก็วาง
อ้าวสรุปพี่เอาไงกันแน่คะ
แล้วก็มันจับอีนั่นเอาปล่อยปล่อยอีนั่นจริงดิ
ปล่อยผู้ชายจริงเหรอ
ไอ้เหี้ยมันหมุนกันสองคนแล้วมันปล่อยอ่ะอีดอก อะไรอ่ะ
แกแรงมากแล้วฉันอ่ะฉันไปดีกว่าชาร์จตามแน่ฉันรู้
ชาร์จล่มตามแกทำไง แกเด็กเก้าสิบเอ็ดวิฉันโทรกลับไปหา
ว้ายมันรู้ทัน มาลูกกระตวย
มันปล่อยผู้ชายเหรอ
มันปล่อยผู้ชายมันจะตบผู้หญิง นางนี่มันไม่แมนเลย
แต่ว่าลูก้าก็เป็นผู้ชายนะแก
เออว่ะ
ลูก้าเป็นกระเทย ชีเหยียดเพศ
เอาดิ
ลูก้าเป็นเก้ง
อืม ยังไงอะ
เอาไงล่ะชีจะชาร์จมาทางนี้
อย่างน้อย อย่างน้อยอย่างน้อยมันก็เสียเวลากับอุ๊ยแกห้องวีฉันนั่งเก้าอี้ตัวแรกในห้องวีเลยแล้วก็เหลือเครื่องหนึ่งพอดีมันเห็นเธอแน่เธอถ้ามัน
โอ้ แล้วเราเอาไงต่อแก
มันตีรูอะสิ
มันตีหรือมันตามฮิวไหม
มันตี แกมันลงมาแล้ว แกมัน
โอ้โหชิบหาย
อ้าย
อ๋อ
แกแล้วกระดิ่งอีกอันนึงมันก็ใส่ฉัน
ไปเหอะอีดอก
โอ๊ยสวนกันแอะ
ถ้าอีคนขุดมันจะใจซาม ใจชั่วบ่ฮักกัน ก็บ่ต้องมาจ้อยเมืองลับแลนี้ <laughs> เมืองลับแลล่มแล้วปล่อยกูด้วยสิกูก็เป็นผู้หญิงนะเว้ย
ไม่แฟร์เลยอ่ะ
เมืองลับแลล่มแล้ว
ไม่แฟร์เลยเนี่ยเจอผู้ชายสองมาตรฐาน <laughs> เจอผีสองมาตรฐาน
อีผู้มาร อีผู้มารมันทำให้เมืองเฮาเป็นจะอี้เฮาจะบ่จับญาติกับมา
ผี ตานี้ตายด้วยกันนะ <laughs> แกดูดิ
อีผู้มาร
มันอ่อยกันแล้วมันอ่อยกันแล้วมันกินกันเอง
มันทำให้เมืองลับแลของเฮา
ลาก่อน
แม่หญิงอย่างเฮาจะไปล่าผู้มารได้จะใดในเมื่อผู้มารมันกินกันเอง
แกดูสิ
งามเมืองปานเมืองฟ้า งามในลาสุดฟ้าเขา แม่โซมรักษาและคุ้มเหย้าปล่อยกูไปเถอะ
ผู้ชายมันกินกันเองไงอีพวกนี้อ่ะเออ
อีพวกผู้งามมันหักกัน
ดูสิมันจะพากันไปที่หลุมแล้ว หน่อยว่ะ
มันจะไปพอดรักกันที่หลุมกลางสุสาน